เขาได้ DNA มาจากรุ่นซูเปอร์สปอร์ตหรือว่าซูเปอร์ไบค์ทำให้ดูมีความโฉบเฉี่ยวทางด้านหน้านะครับ รวมไปถึงไฟหน้าที่เป็นแบบ LED projector ส่องสว่าง ใช้ได้ง่ายสะดวกครบครันนั่นคือในเรื่องของจอแสดงผลนะครับที่เป็นแบบ LCD นะครับขนาด 4.2 นิ้วบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราน้ำมันความเร็วไม่พลาดในเรื่องของโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นจะมีเก๊ะด้านซ้ายครับก็จะมีช่อง USB Type C คุณสามารถชาร์จโทรศัพท์ไม่พลาดการติดต่อหรือการเดินทาง แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของนี่มีความใหญ่ขึ้นมาเป็น 25 ลิตร สามารถเก็บของได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และแน่นอนครับกับความเป็นสปอร์ตออโตเมติกของ Yamaha ครับกับ All New Yamaha Aerox 155 ใหม่ มาพร้อมทั้งหมดด้วยกัน 3 สี สีที่เห็นคือเทาน้ำเงิน และมีสีน้ำเงิน รวมไปถึงสีดำเทานะครับ กับราคาค่าตัวเปิดตัวในวันนี้ 85,900 บาท สามารถไปตามไปชนไปซื้อได้ตามร้านจำหน่ายของ Yamaha ทั่วประเทศครับ สปอร์ตสุดขีด สปีดสุดมัน